คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ กิ่งฟ้าไม่เจตนาทำคลิปวิดีโอให้ฟรีเป็นการกุศลให้กับทุกท่านดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ ขอขอบคุณแฟนช่องกิ่งฟ้า 2465 ทุกท่านนะคะ ที่ยังคงเป็นกำลังใจให้เสมอมาค่ะ ตอนนี้เราไปรับฟังรับชมคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปดวงรายเดือน 12 ราศีประจำเดือน สิงหาคม 2564 หรือ 2021 นั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ที่จะมีเป็นพวกพี่หินต่างๆ หรือหินมงคลนั่นเองนะคะ แล้วก็ Lucky Charm Stone ต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์นะคะ ก็สามารถไปดูในลิงก์ที่อาจารย์แปะใต้ description ได้เลยนะคะ หรือว่าท่านใดอยากดูคอนเทนต์อันใหม่นะคะ ชื่อว่า KF Extra นะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาเป็น Pick a Card Pick a Deck นั่นแหละ แต่เห็นหน้าของกิ่งฟ้านะคะ จะประหนึ่งว่ากิ่งฟ้านั่งทำนายอยู่หน้าคุณเลยทีเดียวนะคะ ก็สามารถไปดู playlist ที่อาจารย์แปะเอาไว้ได้ หรือเข้าไปในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ แล้วก็กดเข้าไปใน playlist Pick a Card Pick a Stone จะมีร่วม 300 episode แล้วนะคะ ทะยานเข้าสู่ 300 อย่างเต็มตัวแล้วนะคะทำมาตลอด 3 ปีต้องขอบคุณมากที่หลาย ๆ ท่านติดตามกันมา แล้วก็มี KF Extra อยู่ในนั้นด้วยเช่นกันนะคะ ก็ไปดูเพลิน ๆ กันได้เพราะว่าเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะแต่สำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นดวงรายเดือนให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องนะคะ ฉะนั้นดูอย่างมีสติอย่านำเป็นงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายเราเป็นคนกำหนดดวงชะตา เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎประจำเดือนสิงหาคม 2564 ค่ะ เรามาดูดวงของคุณกันเลยทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลย Joy ความสุขขึ้นมาแต่ต้นเลยนะคะ Understanding Three of Pentacles, Queen of Swords, Four of Pentacles, Knights of Cups, Three of Cups, The Strength, Temperance, Nine of Swords, Four of Swords, Three of Swords, The World, and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Page of Swords พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไร คือพลังงานมันเป็นพลังงานของการที่ช่วงนี้เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงสำหรับบางท่านนะคะ มันอาจจะมีเรื่องที่ ต้องบอกแบบนี้บางท่านอาจจะมีบางอย่างที่มันกระทบเข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ว่ากระทบด้านจิตใจเรื่องชีวิตของเราหรือความเป็นอยู่อะไรต่างๆนะคะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจมากๆ บางท่านกระทบไปในทางที่ดีนะคะ คิดไปในแง่ดีไป อย่าคิดไปในแง่ลบนะคะ เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยของคุณเนี่ยมันเป็นช่วงของการที่เหมือนมันพลิกนะคะ อาจจะเป็นการพลิกจากร้ายกลับกลายเป็นดีก็เป็นได้นะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าอุ้ยที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งเจอมาหมาดๆเลยเนี่ยอาจจะเจออุปสรรคปัญหา ล้มแล้วก็เราก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้ ต่อให้ต้องคลานก็ตามแต่นะ อาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้ เพราะว่าจริงๆอ่ะความสุขมันใกล้เข้ามาหาตัวคุณแล้วนะคะ ช่วงนี้อาจารย์กลับมองว่ามันมีโอกาสที่ถ้าสมมติคุณต่อสู้คุณพยายาม คุณอดทน มันอาจจะเหนื่อยค่ะ มันเป็นพลังงานของความเหนื่อย มันเป็นพลังงานของการต่อสู้ต่างๆ แต่พอต่อสู้แล้วคุณหันกลับมามองคุณจะภูมิใจในตัวเองว่าฉันผ่านมาได้ยังไง ฉันผ่านมาได้แล้วนะ ฉันทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะ ทำกับมันให้เต็มที่ อดทนกับมันให้เต็มที่ แล้วมันจะเกิดความสำเร็จ เพราะพลังงานช่วงนี้ของคุณเป็นพลังงานของความสุขนะ เป็นพลังงานของคำว่ามันมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่า ช่วงนี้พลังจิตของคุณแข็งแรง ถ้าคุณคิดยังไงเป็นอย่างนั้น คิดไม่ดีเข้าตัว คิดดีเข้าตัว มันจะเด้งเข้าหาตัวเราไว พูดง่ายๆว่าทำชั่วไม่ขึ้น ถ้าทำดีมันจะเด้งเข้าหาตัวเราเยอะมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การทำความดีทำได้หลากหลายรูปแบบเยอะแยะมากมายนะคะ แต่อาจารย์มองว่าช่วงนี้ของคุณเนี่ยมันเป็นช่วงที่ว่าคุณมีคนเมตตาคุณ มีคนสนับสนุนคุณ มีคนคอยอยู่เคียงข้างคุณ มีคนอาจจะคอยให้กำลังใจ อาจจะมาในรูปแบบความเป็นเพื่อน มิตรภาพต่างๆ เป็นผู้ใหญ่ เป็นครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง หรือแม้กระทั่งคนรักก็เป็นได้ หรือเป็นคนที่กำลังคุยกันอยู่ นุงหนิงกันอยู่ก็ได้ คือมันเหมือนกับว่าคุณได้ attention ตรงนั้น ได้รับความสนใจในจุดๆนั้น ก็เลยทำให้แบบช่วงนี้เหมือนแบบมีคนคอยผลักดันเราดีมากๆนะคะ หรือว่าส่งกำลังใจหาเราเยอะเหมือนกันนะ แต่ขอให้คุณอดทนสู้ๆแล้วกัน เพราะว่าสิ่งต่างๆมันกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะได้ดีคนเรามันอาจจะต้องมีบทเรียนผ่านอุปสรรคนะคะ มีประสบการณ์ในชีวิตก่อนที่จะได้ดี ฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอนะคะ ชีวิตของเราไม่ได้ราบเรียบราบรื่นทุกคนหรอกค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ทุกเวลาด้วยนะคะ มันต้องเจอแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายปะปนกันไป ถือว่าเป็นสีสันและรสชาติของชีวิตนะคะ ถ้าเราชีวิตเราราบเรียบเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่สนุก <laughs> แต่โดยภาพรวมคือมันเป็นพลังงานของคำว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้รับผลประโยชน์ที่ดีนะคะบางท่านอาจจะแปลว่ามีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโตย้ำนะคะว่าจากความสามารถมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามานะคะจากการที่เราอดทนพยายามต่างๆนะคะแต่มันอาจจะแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายนิดนึงแต่พอมันได้ออกมาคุณสามารถมีเงินเก็บได้นะคะแต่บางท่านอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าช่วงนี้เนี่ย คุณเองนะคะต้องให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งแล้วกันนะคะอันนี้คือเตือนเอาไว้ไม่ใช่ทุกคนว่าจะเกิดขึ้นนะคะสุขภาพอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะใช้สายตาเยอะนะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าทำงานค่อนข้างโอเวอร์โหลดนะคะบางทีร่างกายเราอ่อนแอได้นะคะตอนนี้ต้องรักษาสุขภาพกันมากๆนะคะแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำจะช่วยได้นะคะดีมากๆแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยช่วงนี้อารมณ์ของเราบางทีมันขึ้นขึ้นลงๆหรือบางทีเราเครียดค่อนข้างง่ายพยายามดึงความเครียดตรงนี้ออกไปให้ได้ปล่อยวางให้ได้มันพูดง่ายทำยากใช่ไหมคะบางคนอาจจะบอกแบบนี้แต่ถ้าเราไม่เริ่มในการปล่อยวางเลยมันจะยากยิ่งกว่านะคะฉะนั้นเริ่มทีละนิดเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณรับอะไรมาได้ไวมากนะคะอย่ารับสิ่งที่มันไม่ดีเข้ามาละกันนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าการงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะจริงๆพลังงานขึ้นสวยตั้งแต่ต้นแหละมันขึ้นโอเคตั้งแต่ต้นเลยแหละ นะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานก็เป็นได้นะคะ The Judge ขึ้นมา Eight of Swords ขึ้นมา Knight of Wands ขึ้นมานะคะ The Tower นะ The Hierophant ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงในกรณีแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่าทุกคนนะในกรณีบางท่านนะคะที่ตอนนี้เนี่ยอาจจะประสบปัญหาในเรื่องการงานคืออาจจะแปลว่าโดนให้ออกหรือตอนนี้เนี่ยอาจจะหยุดพักเลยก็ตามแต่อาจารย์ขอเป็นกำลังใจนะคะบางทีคุณอาจจะหางานในสื่อออนไลน์ทำหรือหาทางหนีที่ไล่หรือบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าเดี๋ยวคุณก็ได้งานใหม่นะคะถ้าคุณไม่เลือกจนเยอะเกินไปเลือกพอประมาณนะคะที่เหมาะสมกับเราแต่อาจารย์มองว่าช่วงนี้ถ้าอะไรที่มันหยิบจับเป็นเงินเป็นทองที่ไม่ผิดศีลธรรมทำไปเลยเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณมีโอกาสได้งานใหม่นะคะถ้าคุณมีความดิ้นรนและความพยายามนะคะแต่อาจารย์เชื่อว่าถ้าสมมติว่าคุณพยายามที่จะลองศึกษาพวกสื่อออนไลน์หรืออะไรต่างๆเนี่ยอาจจะช่วยเหลือได้นะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่ามีการเปลี่ยนงานไปเลยก็เป็นได้นะคะเปลี่ยนไปเลยคือหมายถึงว่าไปทำงานสายงานอื่นหรือบางท่านอาจจะแปลว่าเปลี่ยนตำแหน่งนะคะหรือว่าตำแหน่งพัฒนาขึ้นหรือบางท่านอาจจะแปลว่าโดนโยกย้ายสาขาก็เป็นได้นะคะเพื่อแบบไปทำที่อื่นที่มันดีมากกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะแต่เอาเป็นว่ามันเป็นพลังงานของการหมุนเวียนการเปลี่ยนแปลงหรือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยทำงานประจำแหละตรงเนี้ยไม่ไปไหนละทำอยู่ที่เราทำอยู่นี่แหละหรือว่าบางท่านอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วก็ทำสิ่งที่เราทำเนี่ยแต่กำลังที่จะเพิ่ม product เข้ามาเพิ่มไลน์เข้ามามีการขยายมากขึ้นมีการทำอะไรมากขึ้นแต่ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เนี่ยทำงานมือเป็นระวิงเหมือนกันคืองานค่อนข้างเข้ามาเยอะ มีเหตุต้องทำเยอะแยะมากมายนะคะอาจารย์ก็เลยบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเวลาทำงานกับคนหรือบางทีเราอาจจะต้องติดต่อลูกค้าอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกไม่พึงพอใจบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องปิดหูปิดตาบ้างนะคะไม่ใช่ว่าเราอาจจะ คือเราบางทีบางครั้งเราทำงาน ร่วมกับคนนี้เราไม่ชอบคนนี้เราจะแสดงสีหน้ามันก็ไม่ได้เราต้องมีความ professional ทำงานให้ได้กับทุกคนแต่เราแค่ว่าทำในหน้าที่ของเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขามากมายเพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราแต่เราต้องปิดหูปิดตาบ้างในบางสิ่งบางอย่างถ้ามันไม่จำเป็นอย่ารับพลังงานด้านลบเข้ามานะคะสิ่งที่อาจารย์เห็นจะเป็นแบบนี้นะคะถัดไปช่วงนี้อาจจะแปลว่าช่วงนี้คุณกำลังศึกษาเล่าเรียนในเรื่องการงานของคุณกำลังพัฒนามากยิ่งขึ้นแต่บางท่านน่ะมีงานที่ดีอยู่แล้วหรือบางท่านอาจจะมีความสามารถพิเศษอยู่แล้วหรือมีงานแบบงานฟรีแลนซ์หรืองานในสื่อออนไลน์ช่วงนี้รุ่งมากๆงานมารุมมาตุ้มแทบไม่มีเวลาพักนะคะหรือว่า ในสถานการณ์แบบนี้อ่ะกลับกลายเป็นว่าเรางานวิ่งวิ่งเข้าชนเยอะเหมือนกันนะคะ บางท่านที่ทำอาชีพนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องหมอแพทย์พยาบาลอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้งานค่อนข้างเข้ามาเยอะแต่ ให้ท่องเข้าไว้โชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำถือว่าเป็นการช่วยเหลือคือช่วงนี้บางท่านอาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องพวกของมีคมอาจจะเช่นเป็นเชฟเป็นกุ๊กหรือว่าเป็นอาชีพซ่อมต่างๆนะคะหรือว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกอิฐหินปูนทรายนะคะก็วิศวะหรือว่า เป็นการช่างอะไรต่างๆช่วงนี้รุ่งหรือเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายนะคะอาจจะเป็นอาชีพที่ต้องแบบต้องบุกต้องลุยนะคะพดุงความยุติธรรมต่างๆอะไรเงี้ยค่อนข้างดีนะคะในช่วงนี้หรือเป็นอาชีพที่ต้องเดินทางเป็นครูบาอาจารย์ เป็นอาชีพที่ขายของออนไลน์ต่างๆเลิศดีมากๆนะคะฉะนั้นก็อดทนสู้ๆนะคะอาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้นะแปลกนะพลังงานมันขึ้นการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะเป็นพลังงานของคำว่าจบจากสิ่งเดิมที่มันไม่ใช่ที่มันไม่ดีตอนนี้และอัปเดตสิ่งใหม่ที่มันโอเคแล้วก็ดีกับเรามากขึ้นกว่าเดิมจริงๆนะคะ ในกรณีบางท่านคิดจะย้ายงานถ้างานที่ใหม่เขารับเราแล้วก็คือไปได้เลยนะคะแต่ถ้าเราออกมาโดยที่เรายังไม่มีอะไรทำมันคือร่องรอยนะบอกไว้เลยคือร่องรอยนะคะต้องเรามาระวังตรงจุดนี้ต้องมีสตินะคะ ในการที่ จะไปที่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพลังงานของคุณจริงๆคุณเป็นคนเก่งแต่บางทีบางครั้งเรามีความวู่วามโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็ตามแต่นะคะเราต้องควบคุมมันให้ได้นะคะหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธินะพลังงานของคุณจะช่วยได้เยอะมากๆจริงๆนะคะชาวราศีกรกฎ เรามาดูต่อนะคะสำหรับเรื่อง การเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะ Nine of Pentacles ขึ้นมา Seven of Cups ขึ้นมา Two of Pentacles อารมณ์ของเราขี้เกียจจะมีเยอะเหมือนกัน มันเหมือนอารมณ์สลับกันไปสลับกันมานะคะ แต่ถ้าเราไม่ขี้เกียจบอกเลยว่าสำเร็จในเรื่องการเรียนทุกประการนะคะ เพราะว่าพลังงานของบางท่านอาจจะแปลว่ากำลังเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย หรือว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังอ่านหนังสือเยอะเพื่อรอในการสอบต่างๆ หรือว่ารอที่จะเดินทางต่อไปต่างประเทศก็เป็นได้ รอสถานการณ์โควิดดีขึ้นรอทุกอย่างดีขึ้น อาจารย์เชื่อว่าไอ้สิ่งที่เราแบบตั้งใจ ร่ำเรียนอ่านมาโดยตลอดในเวลาที่มันมีเวลาอยู่ตรงนี้มันจะเป็นผลประโยชน์ที่ดีสำหรับตัวคุณในอนาคตแน่นอน ฉะนั้นอย่าขี้เกียจเพราะว่าช่วงนี้อารมณ์ของเราเนี่ยมันบางทีมันสับสนนะคะ อย่าให้อารมณ์มาหลอกเราเด็ดขาดนะคะ ถ้าเรามองว่าอนาคตของเรา มัน มันจะดีขึ้นจากการที่เราแบบตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนนี้ หรือว่าตั้งใจในการที่แบบทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ให้อดทนอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณอ่านเยอะสำเร็จแบบทุกประการจริงๆสำเร็จมากๆด้วยนะคะ เนี่ยบางท่านอาจจะรอการเรียนต่อต่างประเทศก็คืออ่านหนังสือรอไปก่อนนะรอสถานการณ์โลกดีขึ้น ประเทศเปิดเป็นจริงเป็นจังก็ไปได้จริงๆบางประเทศก็เปิดแล้วเนาะ ก็ไปได้แต่ก็เรามาระวังด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพกันมากๆนะคะขอให้ปลอดภัยนะในกรณีที่บางท่านอาจจะเดินทางไปเรียนหรืออะไรก็ตามแต่นะคะคือช่วงนี้มันเลยเป็นช่วงที่แบบ ที่เราเองอะค่ะมันเหมือนกับว่าต้องบ่มเพาะวิชามันเป็นการบ่มก็แปลว่าการที่แบบเราอ่านเยอะๆประมาณนี้บางท่านอาจจะอยากที่จะเรียนต่อพวกปริญญาอีกใบหนึ่งปริญญาตรีอีกใบปริญญาโทปริญญาเอกคือทำได้เลยดีนะคะแต่การบ้านนะคะหรืองานมันสั่งเข้ามาเยอะเราเองต้องค่อยๆทำทยอยทำรายงานแต่อาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้ในกรณีคุณอาจจะทำงานเดี่ยวหรือทำงานกลุ่มค่อนข้างราบรื่นนะคะขออย่างเดียวอย่าขี้เกียจนะคะสำเร็จแน่นอนสู้ๆนะคะทุกท่านเป็นกำลังใจให้สุดๆเลยนะ เรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเงินการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ Five of Wands ขึ้นมา The Lovers Ace of Cups Four of Cups ขออีกใบ การเงินของคุณนะคะจริงๆการเงินของคุณน่ะถือว่า ปกติดีถือว่าเข้ามาโอเคนะเข้ามาดีด้วยซ้ำไปจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นอาจารย์เหมือนเห็นว่าคุณถ้าในกรณีบางคนน่ะทำงานหลากหลายอย่างอาจจะมีงานประจำมีงานอาชีพเสริมหรือว่าในอาชีพของคุณน่ะมันอาจจะแบบยิ่งทำมากยิ่งได้เยอะอะช่วงนี้มันอาจจะแปลว่ารับเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะคะสำหรับบางท่านบางอาชีพนะคะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยในเรื่องการเงินเนี่ย เราอาจ จะมีต้องจ่ายออกไป ไปตามปกติเหมือนจ่ายไปกับสิ่งที่จำเป็นนะคะแต่อาจารย์กลับมองว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะมีสติในการใช้ตังก็พอนะถ้าสมมติอันนี้มันจำเป็นก็ใช้ออกไปแต่บางท่านอาจจะได้มรดกตกทอดก็เป็นได้นะคะหรือว่าต้องสานต่อธุรกิจต่างๆนะคะคือมันเหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะได้ผลประโยชน์มาแบบฟลุกๆก็ได้นะคะโดยที่เราเอ๊ะเราไม่ได้อยากได้เราไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังมันได้เข้ามาประมาณนี้ ในกรณีบางคนทำงานเยอะมากจริงๆอาจจะแปลว่าช่วงนี้ต้องตัดบาง choice ออกเพราะว่าไม่สามารถทำได้ทุกอย่างนะคะแล้วก็รับบาง choice ที่มันรู้สึกสำคัญที่สุดหรืออาจจะได้เงินมากที่สุดเท่านั้นเองนะคะก็เหมือนเป็นการชั่งน้ำหนักดูว่าจะยังไงดีนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง คือในกรณีนะคะบางท่านเนี่ย อาจจะแปลว่าทำเกี่ยวกับเรื่องพวกของกินของบริโภคช่วงนี้จะรุ่งมากและโดยเฉพาะเรื่องออนไลน์คือเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากๆจริงๆโอ้พลังงานขึ้นสวยนะจริงๆแล้วอะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์หากไม่จำเป็นนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดมากๆนะคะมันมีโอกาสที่จะได้คืนยากหรืออาจจะไม่ได้คืนเลยถ้าจะคิดร่วมลงทุนร่วมหุ้นอะไรกับใครดูดีๆเพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้นะคะดูดีๆต้องมีลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายอย่าเป็นแค่สัญญาใจนะสัญญาใจบางทีบางครั้งเราไม่รู้ ผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใครในอนาคตอาจจะมีปัญหากันได้อันนี้เตือนด้วยความปรารถนาดีนะคะแต่มันอาจจะไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเกิดขึ้นนะ บางคนนะคะถ้ามันมีกรณีที่แบบคุณกำลังขึ้นลงขึ้นศาลนะคะช่วงนี้อาจจะแปลว่าหมดเงินไปกับตรงจุดนี้แหละนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องพวกคดีความฟ้องร้องได้ด้วยสำหรับบางท่านนะคะแต่มันก็ไม่ใช่ทุกท่านอยู่แล้วเนาะ ก็ช่วงนี้ใช้เงินอย่างประหยัดละกันนะคะเพราะว่าจริงๆเงินของคุณไม่ได้ถึงขั้นเดือดร้อนอะไรแต่มันเหมือนเข้ามาเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีเหตุต้องออกไปเรื่อยๆด้วยเช่นกัน แต่ถ้าบางอาชีพอย่างที่อาจารย์เอ่ยไปเนี่ยค่อนข้างรุ่งอยู่แล้วมันเงินเข้ามาโอเคนะอาจารย์พูดเลยนะว่าถึงไม่มีอ่ะเดี๋ยวมันก็จะมีเข้ามามันจะเหมือนมันจะหมดเดี๋ยวมันจะมีเข้ามานะคะคุณไม่เดือดร้อนแน่นอนค่ะในเรื่องเงินนะคะมันถือว่าอย่างบางท่านอาจจะแปลว่าเอาเงินเก่ามาใช้อยู่บ้างนะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่า พอเงินเก่าออกมาใช้เดี๋ยวอาจจะมีเงินใหม่เข้ามาถ้าเรามีความพยายามนะคะอาจารย์เชื่อว่าถ้าเราดิ้นรนอ่ะมันมีเข้ามาแน่นอนนะคะ โอเคถัดไปในเรื่องความรักคนโสดเอาโสดสนิทก่อนเป็นยังไงบ้างนะคะ Five of Pentacles นะคะ Six of Pentacles Queen of Pentacles Ten of Pentacles จริงๆอาจารย์มองว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูงมากๆนะคะแต่ดูคนดีๆด้วยนะ มันมีคนที่แบบโอเคเข้ามาแล้วคนที่ไม่โอเคเข้ามาไอคนที่ไม่โอเคอาจารย์ขอบอกก่อนว่าเรามาระวังคนที่มีเจ้าของหรือคนที่มีครอบครัวเข้ามาหลอกลวง ถ้าเรารู้อยู่แล้วถอยทันทีถ้าเราไม่รู้ไม่ผิดแต่ถึงอย่างไรถ้ารู้ถอยเอาทันทีอาจารย์ถึงบอกว่าค่อยๆดูคนค่อยๆสแกนคนคำว่าสแกนคนคือดูไปนานๆค่อยๆดูนิสัยใจคอทัศนคติความคิดเขาเป็นยังไงสืบนิดนึงนะคะเป็นสายสืบบ้างเล็กน้อยเพื่อเราเองจะไม่เดือดร้อนด้วยนะคะ ช่วงนี้มันเหมือนกับว่ามีคนยื่นมือมาช่วยเหลือเราหรือมาแบบในเวลาที่เราต้องการใครสักคนหนึ่งอะค่ะอาจารย์เลยบอกว่ามีโอกาสที่จะเจอใครสักคนหนึ่งสูงมากๆในช่วงนี้นะคะแล้วก็จริงๆถ้ามองอีกแง่มุมหนึ่งนะคะถ้าคนที่ดีเข้ามาอาจจะแปลว่าเป็นคนที่เขาอยากสร้างครอบครัวกับเราคืออยากจะจบที่เราเลยนะคะอาจจะเจอคนที่แบบเป็นหนึ่งคนรักครอบครัวหรือเป็นคนที่มีตำหนิก็ได้อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานการมีครอบครัวมาก็ได้หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นก็เป็นได้นะคะ ก็ค่อยๆดูกันไปค่อยๆศึกษากันไปนะคะในกรณีที่ คนคนนั้นถ้าเขามีตำหนิจริงๆอ่ะเขาอาจจะถ้าจบกับ ฝ่ายของเขาแล้วก็ไม่มีปัญหากับเราแน่นอนนะคะแต่ถ้ายังไม่จบเนี่ยโอ้อันตรายแน่นอนนะคะคือสร้างวิบากกรรมด้วยกันทั้งคู่นะคะคนทำชั่วได้ดีไม่มีนะคะกฎแห่งกรรมยังไงก็ยุติธรรมเสมอนะสิ่งเหล่านี้ต้องเอาไว้ในใจนะคะมากๆเลยนะแต่อาจารย์กลับมองว่ามันมีคนที่แบบเหมือนเข้ามาในเชิงที่มาช่วยเหลือเราไปไปมาคือกลายเป็นว่ามาชอบเรามารักเรานะคะหรือเราไปรักเขาก็เป็นได้คือมันเป็นมาในรูปแบบเห็นอกเห็นใจกันไปกันมาแล้วก็รู้สึกดีต่อกันไปเรื่อยๆมันเป็นทีละ step นะคะถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองก็จะมีคนเข้ามาแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมหนูอยากจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียน ก็ดีค่ะไม่ว่ากันนะคะเพราะว่ามันแล้วแต่เราถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่ค่อยมีอาจารย์บอกเสมอว่าอย่าลืมรักและเคารพตัวเราเองถ้าเรา รู้สึกว่าเรามีคนคนนี้แล้วมันดีก็มีดีกว่าแต่ถ้าเรายังมีแล้วมันไม่ดีอยู่โสดไปดีกว่านะคะสิ่งเหล่านี้ชีวิตคนเรามันสั้นอย่าเอาความทุกข์ของเรามาใส่กับตรงจุดนี้นะคะไม่มีงานไม่มีเงินทุกข์ยิ่งกว่านะคะฉะนั้นอาจารย์เลยบอกว่า โฟกัสให้ถูกจุดนะ มีสติมากๆในเรื่องความรัก และอาจารย์ก็เชื่อว่าการที่เราเคารพตัวเราเองจะดึงดูดคนดีๆเข้ามา หรือคนที่ศีลเสมอ หรือคนที่พร้อมสำหรับเราเข้ามาอย่างแน่นอน ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆ คนไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปนะคะ เรามาดูคนโสดที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง Knight of Pentacles ขึ้นมา Nine of Wands ขึ้นมา Page of Pentacles ขึ้นมา ขออีกใบนึงค่ะ The Star อู้จะบอกว่า มีโอกาสที่คุณทั้งสองคนจะพัฒนากันต่อไป คือมันจะรู้เลยว่าฉันต้องคุยต่อหรือว่าฉันต้องหยุดเอาไว้แค่นี้ แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องหยุดกับคนคนนี้เนี่ย มันอาจจะแปลว่าคุณมีคนใหม่เข้ามา เพราะว่าพลังงานของคุณช่วงนี้คุณ popular ค่อนข้างมีความ hot นะคะ hot มากๆนะคะ มันอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนให้เราแบบเลือกสรรหรือเราเข้าไปจีบเขาก็จีบติดก็ได้นะ เป็นอารมณ์นี้นะ แต่ต้องบอกก่อนว่าคนที่มันไม่ใช่จริงๆอ่ะ มันจะมีเหตุต้องไปจากกันอยู่แล้วอะค่ะ มันต้องไปออกไปจากกันนะคะ แต่พลังงานของบางท่านเนี่ยอาจจะแปลได้เหมือนกันว่า ถ้าสมมติคุณคุยมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วต่างคนต่างชอบกันจริงๆ เอาแบบไม่มโนนะ ชอบกันจริงๆ แล้วก็คุยกันแค่คนเดียว อาจารย์มองว่ามีโอกาสสมหวังความรักสูง มีโอกาสได้สละโสดได้เป็นแฟนกันสูง หากเป็นเช่นนั้นขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณเจอคนดีๆละกัน เพราะว่ามันเป็นพลังงานของคำว่าสมในความรัก เจอคนที่ดีมากกว่าเดิม เจอคนที่ใช่มากกว่าเดิม มันมีการสแกนคนที่มันไม่ดีออกไปนะ มันจะเป็นอารมณ์นี้เลยค่ะ ก็อ่ะเอาเป็นว่าค่อยๆดูกันไปนะกันนะคะ เพราะว่าจริงๆบางท่านอาจจะแบบรู้สึกว่าอ้าวบางคนที่เราคุยอยู่ถ้ารู้สึกเขาไม่ค่อยทักเรามาไม่ค่อยสนใจเราอะอาจารย์ก็มองว่ามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ เพราะว่าถ้ามีกรณีที่แบบมาหายหายมันอาจจะไม่ใช่แต่มันอาจจะเป็นคำว่าคนที่เก่าๆมีโอกาสจะกลับคืนมาก็ได้ แฟนเก่ามิตรภาพเก่าๆหรือเพื่อนเก่าหรือคนที่เคยรู้จักเก่าๆที่อาจจะแบบไม่เคยแบบเป็นแฟนอะไรกันอาจจะกลับมาคุยกับเราก็เป็นได้ มันเหมือนมันมีเหตุที่เราต้องเลือกอะค่ะว่าจะยังไงต่อดีว่าเราจะอยู่โสดหรือว่าเอ้ยเราคบดีนะคะ ก็ขอให้คุณเลือกคนที่ถูกต้องแล้วกันเนาะโอเค เรามาดูต่อสำหรับคนที่มีแฟนหรือคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ Five of Swords ขึ้นมา Six of Wands นะคะ Ace of Wands โอเค คนที่เป็นแฟนกันเนี่ย ช่วงนี้เรามาระวังกันนิดนึงเรื่องการทะเลาะกันเรื่องปากเสียงกัน แต่ยังไงคุณทั้งสองคนก็ไปจากกันไม่ได้หรอกค่ะ แต่มันก็คือเป็นอารมณ์ที่ว่า มีปัญหาลิ้นกับฟันทะเลาะกันนะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกัน มีเรื่องเข้าใจกันผิดด้วยซ้ำไปเหมือนการสื่อสารผิดพลาด มีอะไรคุยกันดีๆ อย่าใช้คำพูดหยาบคายหรือใช้อารมณ์ในการสาดอารมณ์ใส่กัน มันจะทำให้เป็นบาดแผลซึ่งกันและกัน แล้วบางทีบางครั้งมันจะเจ็บอยู่ในใจ มันจะฝังอยู่ในใจนะคะ ฉะนั้นค่อยๆใช้สติในการคุยกัน ถ้ามันมีปัญหาอะไรที่เราต้องไกล่เกลี่ยต้องคุยกันนะคะ เพราะจริงๆแล้วสำหรับคนที่เป็นแฟนกันอะถ้าสมมติคุณรักกันมากๆ แปลว่าช่วงนี้ของคุณเนี่ยอาจจะแปลว่าอยากมีการเปลี่ยนแปลง อยากปลูกต้นรักให้แข็งแรงเป็นหนึ่งเป็นต้นกล้านะคะ ก็อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าคุณอาจจะมีการแต่งงานมั่นหมาย หากเป็นเช่นนั้นแสดงความยินดีด้วยมากๆนะคะ เพราะว่าจริงๆพลังงานขึ้นคำว่าเฉลิมฉลองตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ไพ่พระพิฆเนศขึ้นมาเลยคือขึ้นคำว่าสมหวังในเรื่องความรักก็ได้นะคะอาจจะแปลว่าคุณตัดความสัมพันธ์จากการเป็นแฟนไปเป็นสามีภรรยาก็ได้นี่เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ คือมันเป็นคำว่าเป็นคู่เดียวกัน เป็นหนึ่งเดียวกัน เข้าใจกันชอบกันมากขึ้น อยากสร้างอนาคตร่วมกันมากขึ้นสำหรับคนที่แต่งงานเป็นยังไง คนที่แต่งงานกันช่วงนี้นะคะ บางทีบางครั้งบางคนอาจจะอยากมีบุตรมีลูกก็มีโอกาสที่จะมีหรืออาจจะแปลว่าอยากมีน้องหมาน้องแมวก็มีโอกาสที่จะมีก็เป็นได้นะคะ แต่อีกมองอีกมุมหนึ่งนะคะคือต้องบอกแบบนี้สำหรับคนที่แต่งงานแล้วถ้ามันมีเรื่องอะไรที่ปิดบังมันจะเปิดเผยออกมานะคะแล้วก็ถ้ามันมีเรื่องมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่ต้นอยู่แล้วมันจะเป็นปัญหาลามทุ่งได้นะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคู่นะบางคู่ที่มีปัญหาเรื่องมือที่3แนวชู้สาวนะต้องบอกแบบนี้ตรงๆเลยนะคะ ถ้าสมมติมันควบคุมกันไม่ได้มันมีโอกาสที่จะมีปัญหากันมากๆนะคะอาจารย์ก็ไม่อยากเห็นคู่ไหนมีปัญหากันนะคะอันนี้ต้องไกล่เกลี่ยแล้วก็ต้องปรับกันนะคะถ้าปรับกันไม่ได้บางทีบางครั้งมันอาจจะไปจากกันเลยเพราะว่ามันพลังงานขึ้นความเสียใจในบางจุดนะคะหรือว่ามีบางอย่างที่มันไม่เข้าใจกันพยายามปรับกันให้ได้แต่ถ้าสมมติปรับกันได้ให้อภัยกันเข้าใจกันมากขึ้นจะกลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้ไม่ได้ทำหน้าที่สามีภรรยาอาจจะแปลว่าไปโฟกัสที่บุตรที่ลูกจนกระทั่งลืมความหวานที่มีความผูกพันกันนะคะกลับมากระชับความสัมพันธ์เดี๋ยวมันจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะอาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านสู้ๆนะคะ ดูถัดไปในเรื่อง สุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ สุขภาพ โอเค เรื่องสุขภาพนะคะ ถ้าสมมติในกรณีบางท่านมีปัญหาระบบภายในหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นฮอร์โมนต่างๆหรือว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายต่างๆนะคะต้องระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับเรื่องแบบหัวใจนะคะหรือว่าโรคภายในที่มันซ่อนอยู่ข้างในนะคะที่เราไม่รู้ถ้ารู้สึกอาการอะไรผิดปกติไปหาหมอเลยนะคะไปดูไปเช็คเลยนะคะเพราะว่ามันมีเหมือนพลังงานมันขึ้นคำว่าอะไรที่มันอยู่ภายในที่เราไม่รู้ได้นะคะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าเป็นแค่ความดันเป็นแค่แบบโรคที่เกี่ยวกับเรื่องเลือดต่างๆก็ได้หรือบางทีบางครั้งมันเกี่ยวกับอารมณ์ภายในของเราอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรือแบบบางทีบางครั้งในกรณีบางท่านนะไม่ใช่ทุกคนนะเป็นแบบอาการเกี่ยวกับเรื่องแบบซึมเศร้าอาการทางอารมณ์ต่างๆนะคะไม่ว่าเป็นเรื่องใดก็ตามแต่อาจารย์ขอเป็นกำลังใจมากๆนะคะ เรานะคะต้องทำหลายๆอย่างรวมกันก็คือ1ใช้หลักวิทยาศาสตร์ก็คืออาจจะต้อง นะคะทานยาตามที่หมอสั่งอันนี้จำเป็นมากๆ2ใช้หลักธรรมะหรือธรรมชาติก็คือ สวดมนต์นั่งสมาธิบ้างฟังแบบเพลงบำบัดหรือว่า อยู่กับคนที่มีพลังงานด้านบวกหรือฟังอะไรที่ไปเป็นพลังงานด้านบวกอย่าพยายามเสพสื่อเสพข่าวที่เป็นพลังงานด้านลบเข้ามานะคะเราอาจจะแบบไม่รู้ตัวมันก็เลยเป็นนะคะสิ่งที่สำคัญคือจิตใจของเรานะคะอาจารย์เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองเพราะว่าเพื่อนของอาจารย์หายแล้วนะอาจารย์แบบเพื่อนอาจารย์เป็นนะคะแล้วแกก็ทำเนี่ยผสมกันเอาหลักวิทยาศาสตร์ผสมกับหลักธรรมะหรือธรรมชาติมันช่วยกันได้ดีต้องช่วยกันแล้วก็ บางคนที่อยู่เคียงข้างก็ต้องให้กำลังใจรับฟังเขาประมาณนี้นะคะจริงๆเขาไม่ต้องการอะไรมากมายเราต้องการให้เรารับฟังประมาณนี้นะคะอาจารย์ก็เลยบอกว่าขอเป็นกำลังใจเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าบางคนยังไม่เป็นถ้ารู้ว่าเฮ้ยเราจิตใจเราแปลกๆแล้วพยายามไปสูดอากาศนะคะพยายามที่จะแบบ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับตัวเราเองแต่เราพยายามแบบทำอะไรที่แบบเป็นพลังงานด้านบวกอะค่ะอย่าเสพอะไรที่มันเป็นลบๆเข้ามาเด็ดขาดนะเพราะมันจะเข้ามาไวนะเพราะว่าพลังงานขึ้นเกี่ยวกับเรื่องจิตใจด้านสภาพจิตใจได้ด้วยนะคะ แล้วก็ คุณผู้หญิงก็เรามาระวังแบบไปตรวจภายในบ้างนะคะตรวจปีละครั้งปีละ2ครั้งอะไรดูด้วยแล้วกันว่าเป็นยังไงแบบฮอร์โมนบางทีประจำเดือนมาไม่ปกตินู่นนี่นั่นนะคะอ่ะโอเคแล้วก็เรื่องระบบสายตานะคะตาแห้งบางทีอาจจะจ้องจอคอมนู่นนี่นั่นหรือแบบบางทีตาแดงหรืออะไรเงี้ยก็ตามแต่ก็ขอให้รักษาสุขภาพกันมากๆนะคะขอให้ทุกท่านแข็งแรงนะเรามาดูเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณนะคะอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณต่อเราอย่าลืมว่าทำบุญกับพระในบ้านก่อนที่จะทำบุญนอกบ้านอย่างตัวอาจารย์บอกเสมอว่าถ้าพระในบ้านยังไม่อิ่มอาจารย์ไม่ทำบุญนอกบ้านนะคะแต่ถ้าพระในบ้านอิ่มเราค่อยทำบุญนอกบ้านอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามี2มุมขาวและดำพ่อแม่ที่ดีมากๆก็มีพ่อแม่ที่น่ากลัวตามข่าวที่เราเห็นก็มีฉะนั้นกตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวนะคะสิ่งเหล่านี้อาจารย์เชื่อว่าทุกๆคนรู้ว่าต้องทำยังไงนะคะแต่ถ้าเรามีพ่อแม่ที่ดีทดแทนบุญคุณนะยิ่งให้เรายิ่งได้ยิ่งเจริญคนดีผีคุ้มนะบอกไว้เลยแล้วก็เหมือนเราให้ไปเท่านึงอะค่ะเราได้กลับมา10 ถึง 20 เท่าเลยนะบอกไว้เลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่อาจารย์มองว่าตัวอาจารย์เองอะมีทุกวันนี้ได้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะอาจารย์ถึงมาบอกต่อทุกๆคนว่าทำนะแล้วมันจะดีต่อตัวคุณนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านอาจารย์อยากแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิคนตาบอดนะคะหรือว่าเป็นโรงพยาบาลต่างๆนะคะอย่างอาจจะเป็นโรงพยาบาลอย่างตัวอาจารย์จะชอบทำกับโรงพยาบาลศรีธัญญาด้วยนะคะหรือว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวก คนผู้ป่วยยากไร้ต่างๆมีหลากหลายโรงพยาบาลลองไปดูนะคะอาจจะเป็นซื้อของพวกแพมเพิร์สอะไรไปก็ได้หรือว่าโอนเงินไปตามต่างๆหรือว่าทำบุญโลงศพหรือว่าตอนนี้ที่วัดเนี่ยเขามีการเผาศพต่างๆเนี่ยไปซื้อไปร่วมบุญกับเขาในเรื่อง เตาเผาศพอะค่ะจะยิ่งดีทำเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายคนยิ่งดีนะคะหรือผู้ป่วยติดเตียงต่างๆผู้ป่วยยากไร้ติดเตียงนะคะจะยิ่งดีต่อตัวเราหรืออุปกรณ์การแพทย์ก็ได้นะคะหรือว่าบางทีบางครั้งเราอาจจะ เราแบ่งส่วนจากการทำมาหากินของเรานะคะเอามาทำตรงจุดนี้คือต้องบอกก่อนว่าการทำบุญเนี่ย มีมากทำน้อยมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยก็ได้หรือว่า50 บาท 50 สตางค์1 บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงทุกๆอย่างมันทำด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วสิ่งต่างๆจะตอบแทนเรามาดีนะคะขอให้คุณเองทำโดยที่เรารู้สึกไม่เดือดร้อนนะคะจะเป็นคนดีเป็นได้แต่ต้องเป็นโดยไม่เดือดร้อนเท่านั้นเองอยู่บนความพอดีอยู่ตรงกลางตรงสายกลางดีที่สุดนะคะอ่ะประมาณนี้เนาะอาจารย์ก็สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ตัวคุณและครอบครัวสุขภาพกายและใจแข็งแรงห่างไกลจากโรคโควิดขอให้เราสู้ไปด้วยกันนะคะอาจารย์เชื่อว่าทุกๆคนตอนนี้ต้องการกำลังใจนะคะแล้วก็อาจารย์อย่างตัวอาจารย์แบบตอนนี้ที่ทำได้คือ เวลาอาจารย์ทำมาหากินอะไรมาอาจารย์ก็จะแบ่งส่วนทำบุญตลอดให้คนยากไร้ให้กับส่วนต่างๆเยอะมากมายทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วก็เพื่อนมนุษย์กันเองด้วยนะคะสิ่งที่อาจารย์ทำได้มีแค่นี้แล้วก็สิ่งที่อาจารย์ทำได้คือให้กำลังใจทุกคนมีพลังงานด้านบวกให้กับทุกคนนะคะอาจารย์เชื่อว่าถ้าเรามีพลังงานด้านบวกเราก็ส่งต่อพลังงานด้านบวกให้กับทุกคนได้ต่อๆกันไปนั่นคือบุญกุศลที่มันแอบแฝงเข้ามาอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้มากๆขอให้คุณสู้ๆนะคะโอเคขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้มี2 IG นะคะแต่ตอนนี้แนะนำให้ไปติดตามตัว IG อันใหม่ชื่อว่ากิ่งฟ้า Official นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ